ถ้าคุณกำลังทำคลิปอยู่หรือว่าสนใจกำลังจะทำ หรือว่าคุณกำลังสนใจทำพอดแคสต์นะฮะที่มีเฉพาะเสียงให้ฟังเนี่ยนะ ทั้งหมดเนี้ยปกติแล้วมันจะต้องมีเพลงประกอบสักนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ ผ่อนคลายหรือว่าแบบว่าฟังแล้วบางทีมันได้อารมณ์บางทีตื่นเต้นอารมณ์รักอารมณ์ร่วมอะไรต่างๆเนี่ยนะ ที่จริงแล้วเพลงเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นวันนี้ครับผมจะมาบอก คุณจะหาเพลงที่ฟรีนะใช้ได้โดยไม่มีลิขสิทธิ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเพลงที่มีลิขสิทธิ์ที่ผมใช้อยู่เหมือนกันเนี่ยที่ไหนได้บ้างนะครับชมคลิปนี้ได้นะครับ สวัสดีครับผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ก็แน่นอนครับ พวกเนี่ยนะฮะไม่ว่าคลิปหรือว่าพอดแคสต์เนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมมากนะครับและที่จริงผมเองก็แนะนำให้ทุกคนนะขึ้นมาทำสื่อของตัวเองบนออนไลน์นะครับไม่ว่าบางครั้งคุณอาจจะขายสินค้าบริการของคุณนะครับหรือว่าคุณจะสร้างตัวตนของคุณเองหรือว่า personal branding ก็คือปกติแล้วมันก็ควรจะมีคอนเทนต์ทั้งหมดนะครับบางคนถ้าไม่อยากเอาหน้าออกคุณก็ทำพอดแคสต์นะพอดแคสต์ก็ไม่จำเป็นต้องเอาหน้าออกหรือบางครั้งคุณทำคลิปแต่ไม่เอาหน้าออกก็ได้นะบางคนใช้รูปประกอบใช้วิดีโอประกอบก็ได้นะครับแต่เพลงนี่ก็สำคัญมากเพราะมันกระตุ้นอารมณ์หลายๆอย่างนะฮะไปชมดูเลยละกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาครับว่าเพลงที่ฟรีแบบว่าไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็ช่วงท้ายก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเพลงลิขสิทธิ์ที่ผมใช้ผมใช้ของเจ้าไหนนะครับชมได้เลยครับ วิธีที่เข้าง่ายที่สุดก็เข้าไป Google นี่แหละนะครับแล้วก็ ไปพิมพ์คำว่า free music for YouTube นะฮะเอา YouTube ก่อนก็ได้นี่ก็คือเพลงฟรีสำหรับ YouTube นะครับพอกดเข้าไปปุ๊บนะฮะที่จริงมันก็จะมีหลายเจ้าที่โฆษณาอยู่ มันจะต้องมีคำว่า YouTube นี่แหละเนี่ยมันของ YouTube เองเนี่ยจะเป็น audio library นะครับถ้ากดไปปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ซึ่งคุณก็จะสามารถกดเลือกฟังโดยกดปุ่ม play ตรงนี้ก็ได้สมมติว่าคุณบอกว่าเอ้ยเพลงนี้โอเคแล้วนะนะฮะคุณก็กดตรงนี้ครับเพื่อดาวน์โหลดก็คลิกไปเลยดาวน์โหลดนะครับทีนี้เนี่ย มันสามารถเลือกแถวนี้ได้นะแนวเพลงคุณจะเอาเพลงแบบไหนนะคลาสสิกคันทรีอารมณ์แบบไหนโกรธ funky มีความสุขพวกนี้นะฮะเครื่องดนตรีแบบไหนกลองกีตาร์กีตาร์หรือว่าอะไรออร์แกนอะไรพวกนี้นะฮะระยะเวลาคุณจะเอาน้อยกว่าสามสิบวิไหมหรือว่าสูงสุดตรงนี้มากกว่าห้านาทีนะครับระบุแหล่งที่มาก็คืออันนี้ก็สำคัญนะมันจะมีเพลงที่มันแบบว่าไม่ติดลิขสิทธิ์แต่เขาบอกว่า จำเป็นต้องระบุแหล่งที่มาอ่าอย่างสมมติว่า ผมกดจำเป็นต้องระบุแหล่งที่มาก็คือมันฟรีแต่ว่ามันอย่างนี้ไงพอคุณกดเข้าไปนะเห็นไหมเนี่ยเขาบอกว่าคุณใช้เพลงนี้เพื่อสร้างรายได้จากวิดีโอของคุณได้นะในเพลงนะแต่ว่าคุณจะต้องใส่รายละเอียดต่อไปนี้ในคำอธิบายวิดีโอ นะครับ เนี่ยก็คือเนี่ยเขาต้องลอก licensing โดยเควิดแม็กเบรฟได้อนุญาตภายใต้อนุญาตครีเอทีฟอะไรไม่รู้เนี่ยนะฮะอ่าไม่รู้ละเนี่ยคุณต้องเอามาอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ต้องเอาไปไว้ที่รายละเอียด บอกว่าอันเนี้ยเป็นเพลง โดยที่อันนี้นะครับต้องต้องใส่ไว้ด้วยคือเขา เขาบังคับอะนะมันมีสองแบบส่วนไอ้ที่ไม่จำเป็นก็คือคุณเอาไปไปใช้ใน YouTube ได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นเนี่ยถ้ากดไปปุ๊บเห็นไหมมันก็ไม่ขึ้นอะไรเขาบอกว่าเอาไปใส่ ในคลิปของคุณเพื่อสร้างรายได้จากวิดีโอของคุณได้อย่างอิสระ แค่นี้เองครับเนี่ยแล้วก็นอกจากเพลงทั่วไปแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เสียงด้วยนะถ้ากดไปปุ๊บก็จะเป็นพวก มันจะมีเสียงอะไรเสียงเด็กอันนี้เสียงเครื่องมือเสียงอาวุธเสียงสัตว์เสียงสภาพอากาศเนี่ยถ้าจะใช้ปุ๊บก็กด ดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับซึ่ง ปกติแล้วผมหาข้อมูลมานะทาง YouTube เองเนี่ยเขาก็ ไม่ได้ห้ามที่คุณจะเอาออกไปใช้นอก YouTube นะ อ่าเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ใน YouTube เนี่ยเพลงพวกเนี้ยคุณใช้ได้ นะแล้วก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ นะฮะพอไม่ติดลิขสิทธิ์ปุ๊บคลิปของคุณก็จะสามารถสร้างรายได้ก็คือรับรายได้จาก YouTube ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปใช้เพลงนอกเหนือจากนี้นะแล้วคุณไปเอาเพลงมาเพลงไหนติดลิขสิทธิ์คุณก็จะสร้างรายได้ไม่ได้นั่นเอง นะฮะคุณต้องไปซื้อลิขสิทธิ์ของคนคนนั้นนะครับดังนั้นถ้าเริ่มต้นคุณจะใช้เพลงฟรีๆพวกนี้ก็ได้นะครับแต่ผมก็แนะนำแหละว่าถึงแม้ YouTube บอกว่าไม่ไม่ไม่ได้แบบห้ามเอาไปใช้ข้างนอกนะ แต่มันก็ไม่แน่ไงถ้ามาถึงวันหนึ่งเขาเปลี่ยนใจเขาบอกว่าเขาไม่ให้ใช้แล้วคุณใช้ไปเยอะแล้วเนี่ยมันยุ่งเลยนะ <laughs> ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเพลงของทาง Facebook ที่ฟรีนะคุณก็เอาคำว่า YouTube ออก แล้วก็ไปใส่คำว่า Facebook <laughs> ง่ายไหม <laughs> นะฮะมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับแต่ว่าไอ้ที่โฆษณานี่ไม่ใช่นั่นเป็น Artist อะไรไม่รู้นะฮะให้เป็นตรงนี้ครับ Facebook Sound Collection นะครับถ้ากดไปปุ๊บ นะฮะ มันก็จะเป็น ของ Facebook นั่นเองนะก็ลักษณะเดียวกันไอ้ตัวนี้ก็ฟัง นะครับลองฟังดูแล้วตัวนี้ก็คือดาวน์โหลดไป นะครับซึ่ง ก็เลือกได้เหมือนกันแหละนะฮะก็เหมือนเหมือนกันเลยนะก็จะประเภทแบบไหนอารมณ์แบบไหนนะครับเวลาแบบไหน นะครับแล้วก็ พวกจะเอาอันนี้เป็นเป็นพวกแบบเสียงอะนะเสียงแบบคนผู้ชายผู้หญิงอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็มี sound effect เหมือนกันนะครับซึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันครับผมก็แนะนำว่าให้คุณใช้เฉพาะใน Facebook นะ <laughs> จะได้ปลอดภัยไม่งั้นเสียเวลาถ้าเกิดว่าเขาจะมาเอาเรื่องทีหลังนะเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้หรอกเพราะเขาเขาไม่ได้บอกว่า กฎระเบียบของเขาจะใช้ไปตลอดเนี่ยกฎระเบียบเขาก็เปลี่ยนไปตลอดนะพวกเนี้ย <laughs> ต้องระวังทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ทางพอดแคสต์นะครับ มันจะไม่มีละมันจะไม่มีคำว่า ทาง Google ที่หาเหมือนครั้งเมื่อกี้นะที่แบบว่าไปหาคำว่า free music for podcast นะ อ่า for podcast นะอันเนี้ยคือมันเพราะว่าอะไร podcast มันไม่ได้เป็นแพลตฟอร์ม podcast มันเป็นชื่อเรียก <laughs> มันเป็นชื่อเรียกของเหมือนเหมือนเหมือนคำว่าวิดีโอนะเป็นคำวิดีโอก็คือเป็นชื่อเรียกวิดีโอ podcast นี่คือตอนนี้มันเป็นเป็นชื่อเรียกชื่อเรียกที่มันเป็นเหมือนแบบพอดแคสต์จริงๆอ่ะก็คือเป็นเสียงพูดเสียงเล่าเรื่องอะไรสักอย่างนะฮะทีเนี้ยมันมันมันก็เลยไม่ fix ไม่มีจำจำกัดว่ามันเป็นอันไหนบ้างดังนั้นไอ้พวกเนี้ยที่เขาบอกฟรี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 เนี่ยนะฮะ มันจะมีที่แบบว่าเข้าไปปุ๊บดาวน์โหลดฟรีจริงๆก็มี นะครับแต่ผมเตือนนะ ถ้ามันไม่ฟรี ทีหลังก็ยุ่งอีกแล้วนะครับดังนั้นพอดแคสต์นี่จะเหนื่อยกว่าทาง YouTube กับ Facebook หน่อยเพราะว่าเขาไม่มีดาวน์โหลดฟรีจริงๆนะเพื่อความปลอดภัยคุณก็ซื้อซะนะครับซึ่งผมก็แนะนำนะที่จริงมันมีหลายที่แหละคุณจะค้นหา Google ก็ได้แต่ผมแนะนำที่ผมใช้ก็แล้วกันนะครับอันแรกก็คือ Audio Jungle นะครับ Audio Jungle นะเนี่ยก็พิมพ์ไปคำว่า audio jungle dot net นะครับแล้วมันก็จะเข้ามาซึ่งปกติถ้าเป็นหน้าแรกของมัน หน้าแรกของ Audio Jungle จะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งเขาจะบอกเลยมีตั้งล้านกว่าเพลงนะ <laughs> ทีเนี้ยโอเคคุณจะเลือกเพลงทั้งหมดก็ลองไปกดตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมบอกก่อนเดี๋ยวคุณจะงง พวก Envato เนี่ยมันเป็นกลุ่มธุรกิจของบริษัท Envato นะครับซึ่งเขาจะแบ่งเป็นหลายอย่างซึ่ง Audio Jungle นี่ก็เป็น เป็นธุรกิจหนึ่งของ Envato นะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีหลายอย่างมีทั้งวิดีโอมีทั้งโค้ดอะไรไม่รู้แล้วก็มีเว็บไซต์ที่เป็น template นะครับมีกราฟิกมีรูปอะไรพวกนี้แต่พวกนี้ก็เสียตังค์หมดนะตอนนี้เราจะพูดเฉพาะ audio นะครับ ทีนี้ถ้าคุณจะหาหมดก็กดตัวนี้ก็ได้ view more นะครับก็ดูเพิ่มเติมนะครับเห็นไหมมันจะราคามันจะแปะติดหมดเลยนะครับอ่าอย่างสมมติว่าคุณก็กดฟังตัวนี้ไปนะกดฟังตัวนี้ไปเอ้ยโอเคอันนี้ฉันชอบนะอ่าผมจะกดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง โอ้ยขอโทษนะฮะ <laughs> เสียงผมปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันติดเขาเรียกว่าอะไรติดลิขสิทธิ์ <laughs> ในใน YouTube เองอะใช้เพลงที่มันมันมันติดลิขสิทธิ์นะแค่ไม่กี่วิมันก็จับได้มันก็จับได้นะระบบของมันนะก็ต้องระวังหน่อยนะครับเอ่อเมื่อกี้คงจับไม่ได้นะแค่วินาทีเดียวนะฮะโอเคทีนี้เนี่ย อ่ามันอย่างเงี้ยฮะ license ก็แปลว่าลิขซื้อซื้อ ซื้อลิขสิทธิ์นะ Music Standard ก็คือ สิบเก้า ดอลลาร์ ก็ประมาณเท่าไหร่คูณประมาณ สามสิบนะ มัน สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม พวกนี้แหละ คูณไปก็ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ก็ประมาณ หกร้อย บาทนะฮะอ่าหกร้อย บาทเนี่ยคุณก็เอาไปใช้ได้แล้วไง แต่ที่จริงมันมี license อีกตั้ง ห้า แบบนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ไปดูรายละเอียดใหญ่ๆแล้วกัน กดตรงนี้ครับ License Details นะฮะ แล้วจะไปเห็นเห็นไหมมี ห้า แบบนะครับ ซึ่ง สอง แถวแรกนี่เหมือนกันก็คือจำนวนที่คุณจะเอาไปใช้กับสินค้าของคุณเนี่ยได้แค่สินค้าเดียวนะอ่าถ้าเป็นสินค้าไง แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเกี่ยวกับเว็บนะ เกี่ยวกับเว็บนะฮะ เช่นเขาบอกว่า อี จี เนี่ย เช่น YouTube นะครับ ถ้าคุณเอาไปใช้ YouTube เนี่ยก็ได้เนี่ยก็เช็คติ๊กถูกติ๊กถูกให้แล้วไง ได้หมดอะใช้กับ YouTube นะเพลงเนี้ย แต่ดังนั้นไปใช้ Facebook ก็ได้ไปใช้ใน podcast ก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณก็จะได้เพลงเดียวไง แล้วก็เสีย สิบเก้า ดอลลาร์นะฮะ ก็โอเคแหละ แต่ถ้าเกิดมาบรรทัดเนี่ยคุณอาจจะงงๆ ไอ้พวกนี้มันจะเกี่ยวกับทางแบบสื่อทีวีแล้วฮะ สื่อทีวีเนี่ยอย่างทีวีวิทยุพวกนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่ามีคนตาม หนึ่ง ล้านก็ใช้แบบ Music Broadcasting ได้ มีคนตาม อย่างเช่นเนี่ยตาม สิบ ล้านก็ใช้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือตามเท่าไหร่ก็ได้คืออย่างบางทีแบบโฆษณาทีวีหรือว่าโฆษณาวิทยุที่แบบว่าคนฟังทั่วประเทศนะครับก็ใช้แบบนี้นะครับ ซึ่งที่จริงราคามันต่างกันเมื่อกี้ผมไม่ได้ให้ดูราคาอาจจะได้ดูยกตัวอย่างไปนะอ่าอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเป็น broadcast แบบรับรองคน หนึ่ง ล้านเนี่ยนะรองรับคน หนึ่ง ล้านก็ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์เห็นไหมฮะ Music Mass Reproduction อันนี้ก็คือ ทำเกี่ยวกับ Production เกี่ยวกับการผลิตสื่ออะไรต่างๆนี่นะห้าสิบเก้า ดอลลาร์ ที่มันไม่ใช่พวกโซเชียลต่างๆนะอ่าอันนี้ก็คือถ้าเกิดแบบว่าคนฟังมี สิบ ล้านคนนะไม่เกิน สิบ ล้านก็ หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลลาร์นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือแบบ unlimit ไงเมื่อกี้ที่ให้ดูก็ สองร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดแปดพัน เก้าพัน บาทนะประมาณเกือบเกือบหมื่นนะฮะอ่าทีนี้เนี่ยโอเคแหละถ้าเกิดว่าคุณใช้ทางพอดแคสต์นะครับหรือว่า YouTube Facebook ของคุณคุณใช้บอกว่าเออฉันใช้เพลงเดียวไปเลยคุณก็ซื้ออันนี้อันเดียวก็คือ สิบเก้า ดอลลาร์ก็จบนะครับหรือว่าคุณจะเพิ่มอีกเพลงหนึ่งสองเพลงส่วนใหญ่มันก็ประมาณนี้แหละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อเพลงนะครับคุณก็ซื้อไปก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการใช้เพลงเยอะๆนะฮะแล้วก็โอ้ยฉันทำคลิปนะมันจะมีรูปประกอบมีวิดีโอย่อยๆประกอบด้วยคุณต้องไปใช้ตัวนี้ครับอันนี้ผมแนะนำนะก็เป็นเครือของ Envato เหมือนกันแต่ว่าเป็น Envato Elements นะครับ Element ก็จะพิมพ์เนี่ยครับ elements dot envato dot com นะครับทีเนี้ยเดี๋ยวผมไปหน้าตรงนี้ดีกว่า ถ้าคุณ browse นะครับ เดี๋ยวไปหน้าแรกของ Envato Elements ก่อนนะครับอ่ามันก็จะบอกว่า unlimited unlimited digital assets นะครับ ก็หมายความว่าไงฮะ Envato Elements เนี่ยเขาให้คุณจ่ายไปรายเดือนครับ แต่คุณสามารถใช้เนี่ยผม browse ตรงนี้ให้ดูนะ คุณสามารถใช้สต็อกวิดีโอนะครับสต็อกวิดีโอที่แบบว่าแบบว่าบางทีคุณจะแทรกไปในคลิปของคุณ เช่น มันเป็นรูปตึกรูปคนเอ้ยไม่ใช่วิดีโอที่แบบถ่ายถ่ายตึกไว้วิดีโอที่คนกินข้าวที่เป็นวิดีโอเลยนะ ที่เป็นสต็อกแบบสั้นๆ ที่เอาไปคุณจะไปแทรกในวิดีโอนะฮะ หรือว่าจะเป็นแบบวิดีโอ template นะครับ เป็นเพลง music เนี่ยนะ sound effect กราฟิก template กราฟิกธรรมดา Presentation พวก PowerPoint นี่ก็มีนะ หรือว่าเป็นพวก อันนี้อะไรรูปภาพ อันนี้เป็นฟอนต์นะครับ ตัวหนังสือนะครับจะเป็น web template ก็ได้นะครับ WordPress สาม ดี อะไรพวกเนี้ยก็คือคุณใช้เป็นรายเดือนได้อ่ะก็คุณก็ไปดูที่ pricing นี้เลยนะครับ pricing เนี่ยเห็นไหมฮะ มันเริ่มต้น สิบหกจุดห้า ดอลลาร์ก็ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งผมก็ใช้อันนี้อยู่นะฮะก็ผมก็คิดว่าโอเคแหละ เพราะว่าผมใช้เพลงหลายเพลงแล้วก็รูปก็ใช้บ่อยๆนะฮะดังนั้นก็ ใช้อันเนี้ยมันก็คุ้ม แต่ว่าจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะฮะ ถ้าคุณกดไปใช้แล้วนะครับ สมมุติสมมุตินะ คุณใช้ไป ในเดือนมกราคม มกราคมใช้ไปสัก ยี่สิบ เพลงละกัน สมมุตินะอ่าแล้วคุณสมัครสมาชิกโดยจ่ายช่วงเดือนมกราคมเนี่ยก็คือ สิบหกจุดห้า ดอลลาร์ คุณจะไม่เสียลิขสิทธิ์เลย จะไม่มีปัญหาลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เลย แต่สมมติว่าพอมาเดือนกุมภาพันธ์คุณไม่ต่อนะครับ คุณยกเลิกไป แล้วคุณยังใช้แบบเดิมอยู่นะ ในเดือนมกราคมคุณยังใช้ เท่าไหร่ สิบยี่สิบ เพลงอะไรเหมือนเดิมของคุณเป๊ะๆเลย คลิปของคุณตรงนั้น หรือว่าถ้าเกิดคุณเอาไปใช้ข้างนอกเนี่ยก็ถือว่ามันขาดสิทธิ์ไปแล้วนะครับ คุณจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ ถ้าเป็นใน YouTube ก็คือ ถ้าเขาบอกว่าเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์นะ คุณก็จะไม่มีหลักฐานยื่นไปให้เขาแล้ว เพราะคุณไม่ได้ซื้อแล้วไงนะฮะ ดังนั้นอันมันก็จะเหมาะกับ คนที่แบบว่าทำสื่ออยู่ตลอดเวลาทำทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน อันนี้มันก็จะคุ้มเพราะว่าใช้ไปหลายแบบนะฮะมันมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดนะฮะอ่ะทีเนี้ยปกติแล้วถ้าเกิดคุณจะใช้อย่างเช่น ถ้าคุณจะใช้ music นะ ก็คล้ายๆกันคุณก็ฟังก่อนกดปุ่มนี้ พอจะดาวน์โหลดก็แค่กดปุ่มนี้ก็จบนะฮะพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บครับ ที่จริงแล้วมันจะไปมี Account ตรงนี้นะฮะพอดีผมไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้ไม่ได้ล็อกอินเข้าไปนะครับพอคุณเข้าไปตรงแถวๆนี้ปุ๊บมันจะมีกดปุ๊บมันจะมีให้คุณดูว่าที่คุณดาวน์โหลดไว้ คุณก็เข้าไป แล้วคุณก็สามารถดาวน์โหลดซ้ำได้บางทีคุณดาวน์โหลดไว้ในเครื่องคอมแล้วมันหายไง คุณก็เข้าไปดาวน์โหลดซ้ำได้ หรือว่าถ้าเกิดคุณหาไม่เจอคือคือดาวน์โหลดเยอะเกินเนี่ยหลายร้อยอันขี้เกียจแบบว่าดาวน์โหลดมาตั้งหลายเดือนที่แล้วแล้วขี้เกียจเข้าไปหา คุณก็มาดาวน์โหลดซ้ำได้นะเพราะถ้ามันซ้ำมันยังไงก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะ นี่แหละครับก็ผมว่า มันก็โอเคนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ คุณก็แค่เข้าไปในเพลงนั้นๆที่คุณดาวน์โหลดไว้แล้ว มันจะมี ให้เขียนคำว่า download license คุณก็ดาวน์โหลดมา แล้วคุณก็ Copy นะครับ อ่า Copy ไอ้ตรงที่มันเป็น ชื่อลิขสิทธิ์อันนั้นนะมันจะมีไฟล์ให้คุณดาวน์โหลดไป คุณก็แค่ Copy แล้วก็เอาไปแจ้งที่ YouTube ก็คือจบแล้วนะครับ แล้วก็ บางเพลง YouTube เขาเขามันระบบมันก็ผิดพลาดบ้างไงนะเขาก็บอกว่าเอ้ยเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์แต่ที่จริงคุณมีลิขสิทธิ์คุณก็เอาไปลง มันก็เขาตรวจส่วนใหญ่ก็ ไม่เกินหนึ่งวันนะ บางครั้งมันนานหน่อยก็แค่สองวันสามวัน คุณก็จะ ได้รับบอกว่าคุณก็จะสร้างรายได้ได้แล้วแค่นี้นะฮะ แต่ที่จริงถ้าเกิดว่า เป็นพวกพอดแคสต์มันก็ใช้อย่างพวกเนี้ยนะฮะ ถ้าเกิดคุณใช้หลายๆเพลงคุณใช้อย่างนี้ ถ้าคุณใช้แค่เพลงเพลงเดียวก็ใช้ไอ้ตรง audio jungle dot net ก็ได้นะครับ อ่าเป็นไงฮะ โอ้โห มีวิธีแบบเยอะแยะมากมายที่คุณจะได้เอาเพลงไปใช้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะ ระวังนะฮะ ไปเจอบอกว่าเว็บ เพลงฟรีนะทาง Google นะครับ บางทีถ้าคุณเอาไปใช้แล้วมันไม่ฟรีทีหลังนี่ยุ่งมาก อันนี้ผมเตือนแล้วเตือนอีกนะในคลิปนี้หลายครั้งนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มเลยนะ คุณทำเกิด มันดีขึ้นมา แล้วคนตามเยอะขึ้นมา มันลบไปก็เสียดายของ ถูกไหม คิดดีๆก่อนตัดสินใจนะฮะ ทีนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำ YouTube นะ หรือว่าการทำพอดแคสต์นะครับ พวกนี้ผมมีชุดวิดีโออยู่แล้วทั้งสองอย่างเลยนะครับ ก็คุณลองถามทางล่างคลิปนี้ได้นะครับ ว่าเอ๊ะลิงก์ชุดวิดีโอ YouTube มีไหน ลิงก์ชุดวิดีโอพอดแคสต์มีไหนนะครับ ผมมีหลายคลิปแล้วนะครับ ซึ่งสอนคุณให้ทำแบบง่ายๆ สไตล์ของผมเนี่ยนะ ซึ่งผมก็ทำแบบง่ายๆ ผมไม่ได้พิธีรีตองอะไรมากมายนะ <laughs> โอเคครับ แล้วสุดท้ายนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะหาเงินด้วยวิธีไหน ก็อย่าลืม ดับเบิลยู บี แอล ครับ ก็คือย่อมาจากวรัทภพ Business Learning เป็นสถาบันการเรียนรู้การทำธุรกิจของผมเองนะครับ ทุกๆอย่างเป็นธุรกิจทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณทำธุรกิจไม่เป็นนะครับ คุณก็จะ เริ่มธุรกิจไม่ได้ หรือว่าทำธุรกิจไปแล้วก็งงๆ จะขยายต่อไปยังไง ยอดวันนั้นมาอย่างนี้ ยอดวันนี้ไปอย่างนั้น นะครับ มันไม่แน่ไม่นอน เพราะคุณไม่รู้ว่าตกลงมันต้องทำแบบไหนไงนะครับ ดับเบิลยู บี แอล มีสอนนะครับ ซึ่งเหมือนเสื้อผมเนี่ยฮะ I am Walketer Walketer ก็คือเป็นกลยุทธ์สงครามการตลาดของผมเอง ลิขสิทธิ์แค่ผมเพียงเจ้าเดียวนะครับ ยังไงก็ ลองแอดไลน์แอดวรัทภพนะครับมีแอดนำหน้าไปสอบถามเรื่องเกี่ยวกับ ดับเบิลยู บี แอล หรือว่า Wallgetter ของผมได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนสำคัญมากเพราะว่าผมมีวิดีโอทุกวันนะครับซึ่งนอกจากคลิปแบบนี้แล้วยังมีคลิปวิธีหาเงินแบบอื่นอีกนะครับวิธีการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จวิธีพัฒนาตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะครับรวมทั้งช่วงเสาร์อาทิตย์ยังมีความผ่อนคลายนะเพราะว่าจะมี vlog ชีวิตส่วนตัวของผมทั้งในไทยและในจีนนะครับคุณจะได้รู้ว่าเอ้ย ชีวิตผมเป็นยังไงแล้วประเทศจีนเป็นยังไงด้วยช่วงนี้ผมยังอยู่ประเทศจีนอยู่ครับสำหรับวันนี้จบลงที่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ